รู้สึก ในใจลึกๆนี่ตื่นเต้นนะเพราะว่าไม่ได้เดินพรมแดงมา 6-7 ปีแล้วนะครับ
วันนี้ทำไมมาได้ค่ะ
แต่ก็มีคอนเสิร์ตด้วยนะ มาที่นี่เสร็จแล้วต้องไปเล่นคอนเสิร์ต
เสือ
ครับครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้ได้มาแบบ
สนุกดีครับสนุกดี
อันนี้คือวันนี้ร้อง
ไม่ได้ร้องเพลงอ๋อเขาไปร้องเพลงกับพี่
ใช่
ใช่
ตอนนี้กลับมาอยู่บ้านนานแค่ไหน แฟนๆคิดถึงเพลงใหม่เพราะว่า ที่แบบแต่งเพลงให้คนนั้นคนนี้แบบดังเป็นไงบ้างคะ
เร็วๆนี้แหละเร็วๆนี้แหละ เร็วๆนี้ว่าจะแต่งเพลง แนวเดิมนี่แหละแนวโลโซนี่แหละ
อันนี้เตรียมไว้แล้ว
เตรียมไว้คิดอยู่คิด เอาเหรอ คนที่ได้เงินมาแล้วไม่บอก
เออ
เป็นแนวไหน
แย้มได้ไหมครับแบบว่าเป็นศิลปินเดี่ยวหรือเป็นวง
เป็นแบบเพลง
นี่ยังไม่บอกพี่เลยแล้วจะเพิ่งบอกตอนนี้เลย
นะไม่บอก เก็บเอาไว้แล้ว แต่ดูพี่เสกแข็งแรงขึ้นแบบว่าสดใส
แต่งหน้ามั้ง เมื่อก่อนไม่ได้แต่งหน้าหน้าดำเลย
แล้วเป็นไงบ้างคะสุขภาพตอนนี้แฟนๆทานยา
ภาพก็โอเคครับ เขากินยาเหมือนเดิมเขากินยา ยาไม่เยอะไม่เยอะกินวันละ30เลย
จะมีงานคู่กันไหมคะ
เสือก็จะมี featuring กับคนอื่น
น้อง เสือเป็นไงบ้างลูกสบายดี
สบายดีครับสบายดี
งานเพลงอะไรยังไงบอกหน่อย
ดีครับดีครับก็ไปทัวร์เกือบทุกวันครับช่วงนี้สนุกดีเหนื่อยนิดหน่อยแต่ว่าก็ชอบครับชอบ
แม่ก็โอเคแล้วเนาะ
โอเคครับ
นี่เราไม่ได้ ออกมา งานที่ไหนพี่การ ไม่ได้ออกงาน
งาน แฟมิลี่
นานมาก
ตอนนี้ไม่ร้องแล้วใช่ไหม
เสกทำไมให้พี่การเยอะจัง
ให้เงินพี่การ
เขาเก็บหมดเลยเงินที่ได้มา
อ๋อ โอ้วงกด มีกระลันเนี่ย แมน โอ้ โหแสบตามาก
เสกรวยจัง
เล่นคอนเสิร์ตไงเราก็เก็บเงินไป
ฝากแฟนๆหน่อย เสก
มาแล้ว
กลับมาแล้ว
มีเพื่อนๆด้วยนะครับนี่พี่ใหญ่พี่กลางพี่ต้อมพี่เท็ดดี้ น้องจี้น้องกบมาด้วยกันหมดเลยวันนี้ครอบครัวโลโซมากันหมดเลย
ครับ
พี่ตาลก็มาวงลัสเตอร์ก็มาลัสเตอร์แบนด์
กลับมาแน่นอน
กลับมาแน่นอนครับ
เดี๋ยวจะฝากไหม
ครับก็ฝากเพลงล่าสุดของผมนะครับชื่อว่าเพลง Drip Drip นะครับ ติดตามได้ YouTube Spotify Apple Music ได้หมดเลยครับ ก็ฝากวงด้วยครับ LB เล่นด้วยกันทุกวันครับ นี่วงผมข้างหลังนะครับ มีแมวนานาบอลสีโชคครับ แล้วก็วงผมครับขอบคุณมากครับ
แล้วปีนี้จะได้เห็นเต็มๆเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ผมก็เล่นประจำอยู่แล้วครับช่วงนี้ ใช่ครับ
โสดไม่รู้ไง
อะไรนะครับ
บอกพี่หน่อยว่าโสดไหม
ช่วงนี้โสดอยู่ครับ
เออจีบได้หรือเปล่าจีบได้
อ่า
เออ ไม่เลย สบายใจหรือยัง เออแล้วห่วงไหมแล้วห่วงไหม แล้วสาวๆมาจีบได้ไหม ได้นะ อยากได้แบบไหน โอเค
ครับขอบคุณครับ
โอเค เดี๋ยวก่อน